สวัสดีครับ ผมอาจารย์อ้นจาก Thai Snowboard Camp วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ boardslide บน box trick การทำ boardslide มี 2 วิธีด้วยกันคือ 1 body separation คือการที่เราหมุนช่วงล่างโดยที่ส่วนบนไม่ได้หมุนตาม 2. การ lock in โดยการใช้จอยทั้ง 3 คือ hip knee ankle ในการ flex โดยที่ไม่ทำให้เกิด edging angle ขึ้นมา วิธีการทำ boardslide บน box มี 4 ขั้นตอนด้วยกัน 1. Approaching เราจะทำ speed check เพื่อให้เรามั่นใจใน speed ที่เราต้องการ แล้วปล่อยบอร์ดให้ตรง 2. Take off เราจะค่อยๆ ยืดตัวขึ้นเพื่อให้บอร์ดไม่มี pressure ทำให้เราสามารถทำ body separation ได้ 3. Balance บน box เราจะใช้การย่อคือการ flexing โดยใช้จอยทั้ง 3 ในการ lock in ตามองไปที่ปลาย box 4. เราจะค่อยๆ ยกตัวขึ้นเพื่อที่จะ unwind body ให้กลับมาเป็น position เดิม เพื่อเตรียมพร้อมในการ landing 5. การ landing เราจะเตรียมพร้อมในการ absorb โดยใช้จอยทั้ง 3 เหมือนเดิม โอเค นี่คือการทำ boardslide นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนักเรียนเราว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
เฮ้ยดีแล้ว เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย สุดยอด